ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Just Cause สอง
Okay, here we are. Let's go find Blow.
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึง แบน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 
People of Panau, it is I, your beloved president.
ประชากรของพะนาว
Today I have issued the order to close down and clear out the den of foreign decadence called Panau Falls Casino.
ฉันคือประธานาธิบดี ที่พวกเธอ รัก วันนี้เราจะ ทำการปิดคาสิโน คาสิ โน
All foreign nationals in this casino will be rounded up and tried before deportation. Let it be known that those who harbor foreign criminals and unpatriotic scum
โอเค ตอน นี้ลิโก้ ก็มาหา คาเบล
will be brought before the court and tried as traitors.
I've seen some dumps in my time.
มาหาที่
This place?
This country is under siege by unsound and immoral influence.
บ้านเหรอ
It's worse than we expected.
Long live Panau.
Who are you and what is your
Thank
Who are you?
business here?
เธอเป็น ใครเหรอ
I'd be careful now.
We're friends of Carl's.
เพื่อนของ คา
Carl has no friends.
คาไม่มี เพื่อน
Apart from you, Jade Tan,
เจอ แทน
there's girl, right?
Huh.
อ๋อนี่ที่เจอ แทนเหรอ
You must be spooks.
Spooks, hoping to talk to Carl.
วางปืนแล้วเว้ยวางปืนแล้วเว้ยไม่ยิง หรอก
You're way too late, lady. He's at the casino.
เขาอยู่ที่คาสิโน
What? That casino?
อะไรนะคาสิโนเหรอ
Sure,
ใช่แล้ว
that's where he makes his living.
Yeah, we're dying ain't much of a living.
เออใช่ มันเป็นนักการพนันเนี่ยว่ะ
We need to get there fast.
Then you better hop on. They'll swat that bird out of the sky on sight.
โอเค ขึ้นมาเลย
I gotta go, but I'll keep an eye on you.
กลายเป็นสกอยแล้วใช่ไหมลิโก้กู
Help you out if I can.
So, honey, let's go.
So honey let's go
Adios!
ไปเร็วแล้วอะไรเอ่ย อือหืออย่างดีฟโอเคพนาฟอร์คาสิโอ
Your stop. If you hurry, you might just save his sorry ass.
โอเค รีบๆเหรอ
You don't think too highly of him.
If the government gets their hands on Carl, they'll sure come looking for me too.
อืมโคตรเฟี้ยว นะ
So as of right now, I'm over the bum and out of here.
ผู้หญิงครับบิ๊กไบ
Maybe I see you again.
ฉันจะได้เจอคุณอีกไหม
Or maybe not.
หรือไม่ก็ไม่ ได้เจอเลย
This island is a playground to some, but a graveyard to others. Selamat jalan, spook!
เกาะ นี้มันเหมือนสนามเด็กเล่นอาหายได้สนามเด็กเล่น โอเคเราก็มาถึงกันแล้ว คาสิโน คาสิโน คาสิโนเกมมีระเบิดสามลูกกับปืนที่ไม่มีอะไรเลยกดย่องได้ไหมยอดมันเห็นได้ไงวะอืม ตึ๊ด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 อาเจกาเลเลยอาเจกาเล คนละเกมแล้วมึง อือหือ ต้องหมอบกัน โดนยิงมากไม่ได้เดี๋ยวหน้าแดง ไปปืนเนาะ โอเคโหนี่ปืนสองมือ อือหือยิงหน้า ยิงล้มหมดหน้าสั่น จุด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  จุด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  ในปืนอานุภาพมันร้ายแรงขนาดนี้วะ อุ้ย
Watch out for that demolition officer.
โอเคมาคุยกับพี่นี่หนู มานี่ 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 นี่ตายแล้วเหรอวะ โดนดึงไม่กี่ทีเอง
The hostiles have deployed breaching charges. If they get inside, Blaine is toast.
โอเคเราฆ่า มันมันตายง่ายตายเย็นจังวะเอ้ยตายง่ายตายง่ายตายเย็นจังไม่ตายยาก
Disarm them.
โอเค
You can always grapple hook your way up these towers.
มันใช้การปิ้งฮุกขึ้นไปเหรอบ้าน่า เขามีลิฟต์ มีลิฟต์ไงแต่มันขึ้นไม่ได้ ลิฟต์ส่วนตัวก็ได้นี่ ยังไงดี เดี๋ยวไปตรงนี้กัน ปึ๊บ อยู่สูงมากเลย ปึ๊บ นี่เดี๋ยว พี่ชาย พี่ดิโก้ ดิโก้ ปึ๊บ โอเคครับเรามาถึงแล้วถึงข้างบนดีกว่า เป็นแมน ไม่ยังเห็นอีกนะ ยิง ยิงล้มหมดยิงล้มหมด อือหือมีการเดินมาหานะโอเคอะไรเอ่ย สามสี่สามหนึ่ง อ๋อมีแบบ puzzle เล็กๆน้อยๆนะ จัดว่าเด็ดแล้วมีปืนวะ เราปืนก่อน โอเคร้อยยี่สิบเราเลือกกัน เดินติดเสา โถเลยเฮ้ย โอเคข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ ไปไปลิโก้ โก้ ลิโก้มาแล้วลิโก้มาแล้วลิ อืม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  อ๋อปืนไอ้ปืนสองมือเวลาโหนอยู่ไม่ใช้ไม่ได้ อืมโอเค ไม่ตายวะ ตายยากตายเย็นเนอะมันได้อย่างนี้ เกียรหัสสามสองสี่สองคอมพีช ร่วงร่วง
They're gonna kill Blaine. Deal with that chopper, Rico, quickly.
ใจเย็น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  อะไรวะแป๊บนึง อะไรมายิงอะหือ ได้มันเจอมัน อือหือจะบู๊ใช่ไหมล่ะอือหือจะบู๊ใช่ไหมล่ะอือหือมันเป็นหัวผังยากฟังเย็นยังวะอุ้ยหน้าแดงหน้าแดงแป๊บนึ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 งหน้าแดงแป๊บนึงเอาเรื่องก่อนเอาเรื่องก่อนโอ้โหตายตายพังเออโอ้โหพังพังไปพังยิงส่งท้าย
Okay, come on!
เข้ามาเลย
That'll teach you!
อืม สอนเองฉันจะสอนแกเองเอาเบียร์แตกไอ้นี่ชื่อนี่แน่เลย
That'll teach
Get inside the overpass tunnel and save Blaine.
คาคาบินคาบินชื่ออะไรคาบินเหรอโอเคโอเคเรามาช่วยแล้วนะเฮ้ยจะเอาหน้าไปกับทลายแย่นี่ทำไมไปช่วยนะพ่อ
Close for company.
เฮ้ยเราลงทางนี้ได้เลยวะนะพี่ผมมาช่วยแล้ว
Who the hell are you?
มึงเป็นใครวะพ่อหนุ่ม
I'm with the agency. You Carl Blaine?
ลุงชื่อคา บีใช่ไหม
Right now, I wish I wasn't.
ใช่
You agency boys sure took your time after all I've done for you.
I'm not here to help you. Unless you can help me find Tom Shelby.
ฉันไม่ได้มาที่นี่ เพื่อช่วยคุณนะ
What? I thought it was with you guys.
มีข้อแลกเปลี่ยนเหรอ
Oh, he was. But now he's our primary target.
แล้วมัน โยนระเบิดกลับ
Oh, ho, ho. Ain't no love in the world of international espionage, baby.
มันเถื่อนจังวะ
So you know where to find him.
Sure.
รู้คงรู้ไหมเขาอยู่ไหนโอเคสุดยอดไปเลยแต่ตอนนี้ไม่สุดยอด
Now hold on tight.
What are you doing, you idiot?
แล้ว ทำอะไรวะพาบินนิโก้พาถั่ว
Up, up and away! Oh!
อึนั่นมองหน้า
You really are one crazy S O B.
มึงแม่งบ้าชิบแปงเลย
But I am called Blaine, drunk and disorderly.
โอเคแต่ฉันชื่อคาบิน
Now let's go to my car here and I drive you to my crib.
โอเค ไปเถอะไปรถฉันกัน
What? My beautiful car! In the ditch!
รถทำไมมาติดเหรอ
I love this effing ride, man. I can't drive any other car. Pull it out of here somehow.
อ๋อไม่ขับรถคันอื่นมันน่าจะคันนี้ใช่ไหมดูโอ้โหดูอ๋อดูยังไงเอ่ยพีทกับติ้งฮุกแล้วก็อีกอันหนึ่งใส่แท็กเตอร์โอ้ยมันดึงอย่างนี้ได้เหรอแล้วก็ลากเหรออือหือไปแล้วลุงดิฟก่อนแล้วนะดิฟก่อนแล้วนะ
Get up on the roof, my man. You fight better from there. Get going.
โอเคฝับอือหือ
The government goons are on our tail. We gotta hurry.
แล้ว ลุงแม่งดิฟเลยจัดไปลุงเอาที่ลุงสบายใจฮัลโหลลุง <laughs> เป็นโหดจังวะ โอเค โปรเทค คาบิลคาบิล อือหืออือหือ โคตรเฟี้ยว โปรเทคใครเอ่ย มีอะไรให้โปรเทค มีป้องกันอะไรจากใคร
I have a visual of the two Panau Falls runners.
เสียงอันนั้นนี่ว่าประธานเทพดีอะ รถเหรอ
Look out! Here they come!
โอเคพวกนี้แหละโอ้ยเราได้ skill มาใหม่ กดแล้วก็ปล่อยปุ๊บ ปุ๊บ ทีวีสามร้อยหกสิบองศา หมุนติ้วเลย โอเคเราไม่ยิงดีกว่า เราได้ skill มาใหม่ ได้ skill มาใหม่ ปู ปิ้ว ถือว่าเท่ เอาช่วยกันเองอะช่วยกันเองอะเฮ้ยมึงนั่งไม่ดีเฮ้ยมึงนั่งไม่ดี ได้ทั้งคู่ครับ บอกเลยว่าได้ทั้งคู่ข้างหน้ามีไหม ข้างหน้ามีคันแต่มันไม่วิ่ง วิ่งไหมเออมิวเฮ้ย ค้างค้างค้างมั้ง ไม่ไม่ติดเหรอ ไม่ติดไม่ติดเหรอ <laughs> คนยังไม่ตกเลยนะ มามา ปิ้ว
They're sending more troops our way!
ไปไม่ได้หรอกไปติดติดติดไป ติดไป เอาติดติดนู่นเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่เร็วอ่ะมันแค่กระตุก ลุงเราจะรอดแล้วไว้ลุง นั่งรถไปลุงเป็นอย่างนี้วะ ข้างหลังตามมาสองคันนะ นี่ยังไม่ได้เสียปืนเลยเนี่ย โอเคเกียดเลยอะ ติด ตกสะพานไปดิ ถือว่า
Okay, I'm taking a little detour.
อานุภาพนี่รุนแรงกว่า
Hang on!
ปืนหลายร้อยเท่า โอเคมันลงเปลี่ยนคนเอ้ยลงเปลี่ยนเส้นทาง ติดติดติด ลุงมันโหดจังวะ ปึ๊บ ดึงคนได้ด้วยนะ โอเคมีอะไรเล่นแล้วทีเนี้ย โอ้ไม่มาเลยรถหมดแล้วอ่ะฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไป มามามา ไปนู่นไปนู่นปิ้ว ความ ลุงรอดแล้ว ไม่มีใครตามแล้วลุง โอ้มีระเบิดกูปาเองนี่ว่ะ เจอลุงเรารอดแล้วเว้ยรอดแล้ว อื้อหือนี่ชิวเลยกินเหล้าอืมกินเบียร์อุ้ย
Hey, thanks, pal.
<laughs>
I was one bullet away from meeting my maker.
ขอบคุณมาก
Oh, you'll still meet him. Unless you get me to Sheldon.
Relax, buddy. We'll find him for you.
เชล ดอน
No trouble.
เชลดอน
Find him where?
เชลดอน เราจะหาเขาที่ไหน
Well, what I hear is that he went up jungle, started some kind of rebel gang.
ฉันได้ยินว่าเขา ในป่าเหรออยู่ในป่า
Fighting for the government, fighting against the government. So much rumor.
เชลดอน เป็นทาซานเหรอ ไม่ใช่เป็นหอยเหรอ
So get me to this rebel gang.
That, that won't be easy.
ไม่ง่ายอย่าง
You want me to throw you back to those dogs?
นั้นเรา
But it's not impossible. There are three major criminal gangs on the island. You get in real friendly with all of them, and they'll sure lead you all the way to Sheldon.
มันลุงคน นี้จะรู้ เรื่องราวในเกาะ แล้วโยลุงโยนอะไรทิ้งไป ลุงไม่ไม่รักโลกเลย
Here, give me your P D A.
You want my P D A?
พี ดี เออ๋ออันนี้ที่เอามาจากมา
I need to download for you the intel on these gangs.
เชลคนที่ ตาย คนแรกไง เหมือนลุงจะรู้เรื่องราวมันก่อนนี้
Okay. But if you mess with me,
ดี ฝุดๆโอเคถ้าแกโกหกฉันฉันจะฆ่าแกมันจะฆ่าลุงนะ นี่บ้านลุง
Ah, home sweet home.
โอ้บ้านที่รัก
Wow, this P D A is some high-tech stuff.
โอ้ โห
Hey,
พี ดี เอ นี่ ไฮเทคชิปเป่งเลยนายจะไป
where are you going?
I'm downloading the location and contacts I told you about.
ไหน แล้วโล location ให้ นายไง
That way you can get in real close with these guys.
นิโก้บอกไม่ชอบ รอ
Real close and cozy.
เสร็จแล้วเหรอ
I can't just waltz up and say,
โคตรไว
I'm a criminal and I'd like to work for your organization.
พี ดี เอ นี่น่าจะเป็นแมป
Sure, so I just tell all crooks of this island that an international gun for hire is visiting Panau.
อื ม
A Mister Um,
สกอร์เปียน
Scorpion. They're always looking for new talent.
สกอร์เปียนนี่คือใครเอ่ย
Okay, but I'll need guns and vehicles.
โอเคแต่ฉันต้องการ ปืนแล้วก็รถ
I'll put you in contact with a black market dealer I know. Here, use these beacons to contact.
พวกนั้นมี ที่ black market ตลาดมืดเหรอ
If these things fail,
ใช้อันนี้เพื่อโทรเรียก โทรเรียกเหรอ
believe me,
เรียกเพื่อ เรียกมันคืออะไรวะ
coming back for you.
โอเคฉันจะเชื่อแก โอเค อืมกระโดด อืมหือ โอเคครับสำหรับภารกิจที่สองคาสิโนเรามาช่วยลุงคาบินได้แล้ว โอเคปลดล็อก ปลดล็อกอะไรเอ่ย black market ตลาดมืด ปลดล็อกปืนระเบิด เมื่อกี้มีระเบิดมีนี่มีปืน มอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ activity ต่างๆ โอเค มี
I got a message from Carl Blaine about you.
ใครพูด
The Scorpion, right? Well, I am the Sloth Demon.
โอ้ยดำน้ำได้ เลย
If you need a heavy drop or an extraction,
ทินโยทินโยทิน
I'm your man.
โอ้มี ระดับออกซิเจนด้วย
You can contact me using the beacons you were given by Blaine.
โอเคขึ้นมากัน โอเคกดสี่เหรอ กดสี่
Time to meet the criminal factions and make some
กดสี่แล้วยังไง
How may I help you?
แล้วฉันจะช่วยคุณได้ยังไงเหมือนอะไรอะ มาขายปืนเหรอ โอ้ แม่งเจ๋งวะ โอเครถมีมอเตอร์ไซค์ โอ้ไม่ซื้อไม่ซื้อได้ไหมไม่ซื้อมันจะบ้าอะไรไหม โทรผิดโทรผิด อะไรวะคสช
This is Radio Panau, voice of truth.
พลค ไม่ใช่คสชเมื่อ กี้พลค
So listen to it. Today, the President Panay administration issued orders to shut down the international gambling establishment, Panau Falls Casino.
มี ภาษาไทยด้วยนะ ลมพัก
In the fracas that followed, the Panau military was forced to intervene as dangerous foreign criminal elements took their native customs to the soil of Panau and attacked police officials with machine guns and explosives.
เหมือน ข่าว เออ โอเคมันขับเรือได้
A lone gunman, with ties to famous criminal organizations all over the world,
แล้ว ภารกิจ นั่นนั่น นั่นนั่นใช่ภารกิจ นั่นหรอมั้ง
is said to have caused considerable damage before escaping with one of the foreigners due for deportation.
ไอ้พวกสีต่างๆ นั่นปะ โอเคคือมันมี สามสี
The police have issued a warning to the public close to the Panau Falls Casino, as well as an encouragement to report any suspicious activity in the area.
แล้วมึงอะไรเนี่ย อะไรวะ เอ้ยมามาคุยก่อน
Reports of violence in the sector. Respond to site immediately.
โอเคผมว่าสำหรับ Just Cause สอง part นี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตาม subscribe กันด้วยนะฮะ ถ้ากดถ้าชอบก็กดไลค์ฮะ ถ้ามันสนุกก็กดแชร์ไปเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ มาหากับนิโก้ได้เรื่อยๆสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย นิโก้ <laughs> บ๊ายบาย